สวัสดีครับยินดีต้อนรับช่องคุณพ่อการ์ดไฟท์อีกครั้งนะครับ เย่ หลังจากลอง test มานะฮะในกล่องนี้คุณพ่อค่อนข้างจะชอบนารุคามิเป็นพิเศษนะเพราะฉะนั้นคุณพ่อเลย รัดคิวนารุคามิมาก่อนเป็น deck แรกนะครับซึ่งจริงๆตอนแรกอะตั้งใจจะทำเป็นโกพาลาดินก่อนไงแต่ว่าแบบ มันก็เหมือนกับ CP ที่แบบห้องอื่นเขามีทำ CP กันใช่ไหมล่ะของเรายังไม่ได้ทำนะแต่ว่า นารุว่าเล่นแล้วมันติดใจนะครับก็เลยเอานารุมาก่อนแล้วมีเรื่องให้คุยอะไรพวกนี้ด้วยเพราะฉะนั้นนารุเลยเป็น deck แรกที่ทำละกันนะครับ โอเค ตัวเริ่มคุณพ่อใช้เป็นสปาคิดดากูนนะก็แน่นอนอยู่แล้วอะไรทับจั่วเป็นตัวเริ่มที่ดีที่สุดในตอนนี้นะฮะ ตัวหลักนะครับใน Standard หรือ V-Fight นะครับก็จะใช้เป็น เดโทนิค ดริลดากอนนะครับเป็นเกรด3 Accel 12,000 Vanguard once per turn auto นะครับเมื่อมันโจมตี counter blast 1เอา rear guard แถวหน้าคู่แข่ง1ใบไปบาย ทิ้งมือ ตาม rear guard ฝั่งตรงข้ามถ้า rear guard ฝั่งตรงข้ามมี rear guard 1ใบก็ทิ้ง1มี2ก็ทิ้ง2ถ้าไม่มีเลยก็ไม่ต้องทิ้งนะครับ แล้วมันก็หลังจากตีเสร็จปุ๊บมันจะลุกขึ้นมาลุกบวกอีก 5,000 ก็จะเป็นตีรอบแรก 12,000 รอบ2มันจะตีที่ 17,000 ก็ เน้นตีลุกตีลุกยิงตีลุกไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวจะมีวิธีเจอนารุต้องทำยังไงด้วยนะในท้ายๆคลิปละกัน ตัว เรียกว่าตัวหลักตัวหนึ่งก็ได้ตัวไลแรกนะครับก็จะเป็น เดโทนิค สติงเกอร์ดากอน เกรด3มี Accel นะครับยืน 12,000 auto van rear ไม่ลงสนาม counter blast 1จับแถวหน้าคู่แข่ง1ใบไปบาย อีก skill เมื่อถูก ride ทับเพราะฉะนั้นถ้ามันถูก ride ทับก็ต้องอยู่ในช่อง van นั่นแหละมันไม่ได้เขียนว่าช่อง van นะแต่ว่า มันไม่ได้บอกว่าถูก call ละถูก call ทับมันว่าถูก ride ทับแปลว่าต้องถูกอยู่ในช่อง van นั่นแหละมันก็ บูชิมันรวบคำนะมันเขียนให้มันเข้าใจง่ายขึ้น call การ์ดนี้ลงช่อง rear Vanguard 1บวก 10,000 เป็นกึ่งกึ่ง break ride สมัยก่อนนะแบบค่าเก่าๆก็ limit break อะไรพวกนี้ break ride อะไรพวกนี้นะครับก็เพิ่มบอร์ดฟรี1ใบ บวกพลังให้ van ด้วยค่อนข้างจะเก่งเก่งเก่งมากๆคุณพ่อใช้เป็น Get Composer 2ใบนะอาจจะแปลกใจให้ใส่ Get Composer นะเพราะว่าส่วนใหญ่เขาจะใส่เป็น Vermilion ใช่ไหมคุณพ่อใช้เป็นอันนี้แทนก็ คุณพ่ออย่าเอามายืน rear แล้วก็มันจะตีแรงมากไงแล้วก็ ฉุกเฉินยืน van แล้วฝั่งตรงข้ามแบบไม่มีมือลงแล้วหรือเป็น clan ที่จะต้องเล่นหลัง Attack Phase พวกเนี้ย Get Composer ค่อนข้างจะได้เปรียบ เพราะว่าคุณพ่อไม่คิดจะเอา ไอ้เจ้าเวอร์มิเลียนมายืน van อยู่แล้วไง เพราะว่ายืน van คุณพ่อจะเล่นเป็นเดโทนิกดริล เพราะฉะนั้น deck นี้มันเลยไม่ได้ใส่เวอร์มิเลียน Vanguard rear guard นะครับ แล้วมันได้ Accel Vanguard rear guard เมื่อเริ่มต้น Attack Phase ของทุกคน ตัวมันจะบวก 3,000 ต่อแถวหน้าที่ว่าง1ใบของฝั่งตรงข้าม ถ้ามันอยู่ช่อง van มันจะบวกเป็น 5,000 แทน เพราะฉะนั้นถ้าอยู่ช่อง van ปุ๊บ ฝั่งตรงข้ามมีว่าง2ข้าง มันจะเป็นยืนที่ 22,000 ถ้าเจอ Accel แล้วมี3ช่องว่าง มันจะยืนบวกที่ 27,000 ถ้ายืน rear ก็แถวว่างแถวหน้าว่าง2อันก็จะ ตีอยู่ที่ 18 ข้ามเส้น ใช่ไหม36 16ข้ามเส้น force นะครับ เกรด2เกรด3คุณพ่อใส่ไว้4ใบเอ้ย10ใบนะ เกรด2ก็ใส่ไว้12ใบ11ใบ ถ้ามาเถอะเดี๋ยวก็เห็นเอง <laughs> ดากนิกเดไซนะครับ4ใบเลยก็ คนเก่งนะฮะ เกรด2 shield 5,000 พลัง 9,000 เมื่อลงสนามถอด soul 2จับคู่แข่งแถวหน้า1ใบไปบาย ถ้าทำได้ตัวมันจะบวก 3,000 อีก skill ถ้ามันอยู่ในช่อง rear guard ที่ฝั่งตรงข้ามในคอลัมน์เดียวกันเนี่ยไม่มี unit อยู่แถวหน้าใช่ไหม ใช่ ตัวมันจะบวกอีก 6,000 เอ้ยบวกอีก 5,000 ถ้ามันได้ยิงด้วยได้อันนี้ด้วยก็จะเป็น ยืนที่ 17 ส่วนใหญ่จะไปอยู่ช่อง Accel นี้ มันก็จะยืนบวกอีก5บวกอีก 10,000 เป็น 27 แรงมาก แล้วก็ได้ยิงด้วย แถมยืนค้างบอร์ดก็มีสกก็ยังตีแรงได้อีก เกรด2อีกใบหนึ่งคุณพ่อใช้เป็นเลดเล็กเน็กดากอนนะครับ มาจากทีดี เกรด2 5,000 shield ก็พันเหมือนกัน Vanguard rear guard ลงสนาม counter blast 1จับแถวหน้าคู่แข่ง1ใบไปบาย อีก skill เมื่อมันโจมตีนะครับ Vanguard ถ้าแถวหน้าคู่แข่งมี rear guard 1ใบหรือต่ำกว่า rear guard นะ ไม่นับ van นะ ก็คือมีแถวหน้า2ตัวถ้าเป็น force หรือเป็น protect ตัวมันจะบวก 3,000 ตอนตีก็จะเป็นตี 12,000 โอเคอยู่ อีกตัวหนึ่งพ่อใช้เป็น promo นะครับ ก็3ใบ ถ้าไม่มี promo เนี่ย คุณพ่อคิดว่าไปใส่ในตัวของ BT ที่มันบอกว่าเมื่อเห็นบาย มันจะบวกทั้งคอลัมน์ 5,000 อ่ะ คอลัมน์ตัวละ 5,000 2 ตัว อันนั้นก็ได้ แต่มันจะเล่นหลังจากที่เราบายไปแล้ว ไอเนี่ย คุณพ่อจะเอามายืน van และแถมยืนข้างมันเสร็จหมื่นไง แต่มันมีข้อเสียนะ มันยืน 12,000 shield หมื่นนะครับ แต่ว่าข้อเสียมันคือ เมื่ออยู่ในนี้โจมตี เอ้ย continue Vanguard rear guard ถ้าแถวหน้าคู่แข่งมี2ใบหรือมากกว่า ตัวมันจะโจมตีไม่ได้ ก็คือแถวหน้าต้องมี van ตัวเดียว ถึงจะโจมตีได้ ก็เอามายืน van ต้นเกมมันก็ยืน 12,000แล้วมันตี 12,000ได้ หรือถ้ายืนข้างครับ หลังจากถ้ามันยืนข้างก็คือเราสามารถไปยิง rear ฝั่งตรงข้ามเขาได้อยู่แล้วอะ ก็เลย ติดไว้อยู่ เพราะว่ามัน shield เยอะนั่นแหละ แล้วก็ ตีเอง 12,000ด้วย นกนะฮะ Phoenix ที่ใครก็ชอบนะ8,000 shield 10,000นะครับ เมื่อ auto drop zone นะใน drop skill เกิดใน drop zone เมื่อ rear guard คู่แข่งถูก bind ใน turn เรา สามารถ call ตัวมันจาก drop zone มาลงช่อง rear ได้ แถมบวกอีก 3,000 ด้วยเป็นตีหรือ boost 11 แต่ว่าถ้าจบ turn เข้า turn ใหม่ปุ๊บ มันจะเป็น 8,000 แล้วนะ มันจะไม่เป็น 11 แล้วนะ มันจะต้องขึ้น มันจะเป็น 11 ตอนที่มาจาก drop เท่านั้นนะครับ Demolition Dragon เป็นเกรด1 shield 10,000พลัง 8,000 auto rear guard ถ้าแถวหน้าคู่แข่ง ไม่มี rear guard เลย ตัวมันจะบวก 3,000 เป็น boost หรือตี 11 อีก skill เมื่อมันskill auto Vanguard นะครับ อีก skill หนึ่งเป็น auto van นะ skill แรกที่บวกพลัง 3,000 เป็น skill rear skill van บอกว่าถ้ามันตีฮิตจั่วหนึ่ง เป็นขู่ฮิตต้นเกม คุณพ่อใช้เป็นเฮเลนา2ใบก็ once per turn ช่อง rear เมื่อเห็น rear guard ฝั่งตรงข้ามถูก bind ใน turn เรา soul blast 1หงาย1 dam ถ้าเราไม่มี dam ถ้าเราไม่มี dam หงายเลยนะ ต้องมี dam คว่ำหมดและ soul blast 1หงาย1 dam ก็ว่า ติดไว้เฉยๆเผื่อใช้ แต่ว่าจริงๆอ่ะคุณพ่อชอบคนนี้มากกว่า เป็น common นะครับเลจิน่า active rear guard ถ้าคู่แข่งมีแถวหน้าหนึ่งใบหรือต่ำกว่า มี rear guard แถวหน้าหนึ่งใบหรือต่ำกว่า ก็คือมี van กับ rear หรือมี van แค่ตัวเดียว สามารถเอาคนนี้เข้า soul ได้ แล้วก็ชี้ rear guard ของเรา3ใบบวกตัวละ5,000เป็นตัวเติม soul เอามาเติม soul นะครับ จริงๆ ถ้าแบบ ไม่คิดอะไรนะ คุณพ่อจะใส่ไอเนี้ย4แล้วลดไอ้นี่ไปไม่ใส่เลยก็ได้ เพราะว่า มันจะใช้ในโอกาสที่ dam คว่ำหมดอะแล้ว โอกาส dam คว่ำมันก็มีนะ แต่ว่า ได้ไซส์มันใช้ soul ไง trigger ที่บอกตรงนี้เรื่องคุยนะครับคุณพ่อใช้เป็น draw PG 4ใช่ไหมมีดอธรรมดา2ใบ cri 2นะครับ front 4แล้วก็ heal 4ที่เรื่องจากคุยเนี่ยเพราะว่าคุณสามารถจัด trigger ได้หลายแบบมากนะลูคามิอ่ะคุณจะใส่เป็นมาตรฐานก็ได้ คุณจะใส่เป็น อย่างละ4จั่ว4 cri 4 front 4 heal 4ก็ได้ หรือถ้าคุณอยากเล่นแบบโอลาเอ้ยแบบ Overlord แบบ Dragonic Overlord คุณก็จะใส่เป็น cri 6 front 2หรือ cri หรือ จั่ว6 cri 4 front 2ก็ได้ ถ้าในกรณีนี้คืออะไร คือถ้าทำอย่างเงี้ย คุณจะเน้นไปที่เนโทนิกดริลลุกเท่านั้น ถ้าคุณเล่นอยากเล่น van ที่ van ลุกขึ้นมาแล้วแบบตีหน้าสั่นนะตี27,000 2 cri 3 cri อ่ะ37,000 3 cri อะไรพวกเนี้ย คุณก็ต้องจัดเป็นแบบนี้ หรืออ่ะ5ใบก็ได้ cri 5ก็ได้เพื่อความชัวร์ จั่ว5 cri 5จั่ว5 front 2ในกรณีที่แบบเน้นที่จะเล่นเป็นเดโทนิกดริลเยอะๆ ลุก van แล้วตีหน้าสั่น แต่คุณพ่อเล่นแบบนี้คือ เรียกว่าเล่นแบบ play safe มากกว่า ก็ ตีแรงทุกเลนได้ มันเป็น deck ที่กึ่งกลางอะระหว่าง ตีแรงไหมก็โอเคก็มีพลังอยู่ เรียกบอร์ดไหมบอร์ดก็มีนะประมาณนี้มันไม่เหมือนกับถ้าอย่าง Aqua Force ที่เห็นชัดๆคือ Aqua Force กับ Nova wave มันมี wave มี rear แต่ว่า rear ตีไม่แรง เพราะฉะนั้น Nova กับ Aqua Force จะใส่ front เยอะ อย่างทัจิคาเซทัจิคาเซมันเป็น deck ที่ rear ตีแรงมากอยู่แล้วหลาย ๆ ตัวอย่างเดดเร็กอย่างเมกาเล็กอะไรพวกนี้มันก็ตีแรงอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นทาจิคาเซใส่ cri เยอะกว่า front ได้ ซึ่งอันเนี้ยนารุคามิอันเนี้ยคุณพ่อคิดว่ามันจัดได้หลายแบบดีมันอยู่ที่คุณเล่นเลยว่าอ่ะผมอยากอย่างที่บอกอยากเล่นเดโทนิกดริลอยากเน้นที่เดโทนิกดริลตีแรงๆแบก cri หนักๆก็เน้นไปที่เนโทนิกดริลก็ใส่ cri เลย cri 5 cri 5จั่ว5 front 2เลย อันนี้ก็จะเป็นแบบมาตรฐานนะครับ แบบ คนกลางๆกึ่งกลางนะฮะเพราะว่ามันใส่ front ไปเยอะมากกว่า โอเค วิธีเล่นของ deck นี้ค่อนข้างจะเล่นง่ายนะก็ ride แรกอยู่ที่มือ อยู่ที่ว่าถ้าสมมติคุณมีสองตัวนี้เลยอะแล้วคุณได้เลือก อยู่ที่ว่าเริ่มก่อนหรือเริ่มหลังและถ้ามีสองตัวนี้ ถ้าคุณเริ่มก่อน เริ่มก่อนคือเรายังไม่ได้โจมตีคุณพ่อแนะนำว่าให้ ride เป็นฟีนิกซ์ แล้วค่อยใช้ skill ถอด soul ลงหลุมไป แต่ถ้าเราเริ่มหลังเราได้ตีก่อน คุณพ่อจะแนะนำให้เป็นDemolition เพราะ Demolition สามารถตีขู่ฮิตจั่วจั่วหนึ่งได้ง่ายๆ ฟรีๆ อ่ะ สมมติเป็น Demo เป็น Phoenix ละกัน อ่ะเป็น Phoenix ครับ จบ turn เจ็บหนึ่ง dam ก็เจ็บไป ขึ้น ride สอง ride สองก็ถ้าเป็นตรงข้าม มี rear แล้วเราหมั่นไส้คุณก็ถ้าสมมติมีไอ เลนเล็กเน็กก็ บายไปเลยก็ได้หมั่นไส้หมั่นไส้นัก แล้วก็ตี ขึ้นสามขึ้นสามที่บอกว่าคุณพ่อ ride แรกอ่ะคุณพ่อชอบเป็นสติงเกอร์เพราะว่าสติงเกอร์มัน set board ได้ มันทำให้เรามีกำไรในการเล่นเยอะขึ้นนะครับ Imaginary Gift Accel อ่ะแล้วเราก็เริ่มไล่ตีเขาได้แล้ว อาจจะไปลง Death Scythe Death Scythe คุณพ่อแนะนำว่าให้ลงในช่อง Accel เพราะว่ามันค่อนข้างมีภาษีดีกว่านะฮะ Accel ลงปุ๊บถอด soul 2ถอดตัวเริ่มกับถอด Phoenix คือยังไงก็ต้องถอด Phoenix อ่ะคุณจะถอดเกรด2กับเกรด1หรือ1 0ก็ได้ ถอดไป บายแถวหน้าฝั่งตรงข้าม1ใบ Phoenix เห็นบายครับ โดดมาบวก 3,000 เป็นตี 11ตอนนี้อาจจะตีไม่เข้าหรืออาจจะถ้ามือไม่ดีก็อาจจะไปแค่นี้ Death Scythe ให้อยู่ตรงนี้เพราะว่าฝั่งตรงข้ามของคู่ของเราอ่ะมันจะยังไม่มี unit อยู่ เพราะมันอยู่ในช่อง Accel ฝั่ง Accel แรกของฝั่งตรงข้ามมันจะอยู่ตรงนี้ ใช่ไหมมันจะอยู่คนละคอลัมน์กัน ฝั่งตรงข้ามต้อง ride 2ถึงจะมี Accel ฝั่งตรงนี้ แล้วมี unit อยู่อ่ะสมมติมีไอ้ Demolition นี้อยู่อ่ะอย่างเงี้ยถึงจะอยู่ในคอลัมน์เดียวกันแล้ว ไอ้ Death Scythe เนี่ยจะลด5,000พลัง 5,000นี่จะไม่ได้แล้ว คุณต้องเอา van หรือเอา rear มาไล่เก็บไอ้พวกนี้ก่อนอาจจะเอานี่ไล่เก็บไปก็ได้เพราะ skill ล่างมันเกิดตลอดเวลา แค่ skill ล่าง แค่มันไม่เห็นปุ๊บ skill ล่างก็บวก 5,000 เลย โอเค น่าจะเข้าใจนะฮะ ลองน่าจะลองคุยข้างล่างนะ โอเค อ่ะ จบ turn ตีให้หมดก่อน ขึ้น turn ต่อไปก็แน่นอนแล้วล่ะ ถ้าจะบังคับ ride อ่ะมันถ้ามีก็ ride ride เป็น เดโทนิค Drill ride ปุ๊บ Imaginary Gift Accel 1ใบนะครับ อย่าลืม skill ของ Stinger โดดลงช่อง rear ตัวนี้บวก10,000 Stinger โดดลงช่อง rear counter blast 1จับแถวหน้าหนึ่งใบไปบายได้ ไอ้นี่ตี 8,000 และถอยลงมา อาจจะไปเอา อ่ะไอ้นี่มาช่วยข้างก็ได้ แล้วก็เอาอีกข้างนึงเอาเป็น Get Composer ก็ได้ เป็นบอร์ดที่ดีนะ ถ้าบอร์ดอย่างนี้ก็โอเคนะค่อนข้างดี ฝั่งตรงข้ามถ้าเหลือ rear ใบเดียวอย่างเงี้ย คุณก็เอา เดโทนิค Drill ตี counter blast 1เอาแถวหน้าหนึ่งใบไปบาย เพราะฉะนั้นแถวหน้าคู่แข่งจะไม่มี rear แล้ว ถ้าเจอกับพวก clan force นะ ไอเนี่ย มันจะมีปัญหาตรงที่เดโทนิค Drill อ่ะมันจะไปบายตอน attack phase เพราะฉะนั้นไอเนี่ยมันจะบวกแค่3,000เป็น5,000เพราะมันเลิก attack phase ไปแล้ว ก็บวกแค่3,000บวก5,000ไปเรื่อยๆอ่ะเช็คอย่างที่บอกว่าใส่ front เพราะอย่างเงี้ยเพราะว่าบอร์ดคุณพ่อชอบจะเล่นเป็นบอร์ดแบบนี้ ให้มันมี rear แถวหน้าเต็มเผื่อจะได้ front เอา หรือถ้าได้คีก็แบก ถ้าใส่คีเยอะก็คือบัตตรงเนี้ยอ่ะคลิ ฝั่งตรงข้ามมี rear กี่ใบก็ทิ้งมือตามนั้น ยิงทิ้งมือ แล้วก็ตีเสร็จแล้วก็ลุกบวก3,000ตีใหม่หนึ่ง drive เพราะฉะนั้นถ้าคุณเจอนารุสิ่งที่คุณควรจะทำคืออะไร คือคุณควรจะลงแถวหลังให้เต็ม3ยังไงก็ตามคุณให้แค่อะไรก็ได้คุณแถวหลังเต็ม3ไว้ก่อน เพราะอะไรเพราะนารุตอนเนี้ย deck คุณพ่อก็ได้ deck คุณพ่อไม่มีตัวดึงจากหลังไปหน้าเลย บางคนอาจจะใส่ไว้นะไอ้พวกลิกกิที่ถอด soul หนึ่งแล้วเอาแถวหลังไปข้างหน้าได้อะแต่คุณพ่อไม่ได้ใส่ไง คุณพ่อไปรอในอนาคตที่กันเลตบัสเตอร์หรือตัวอื่นมาไปเล่นทีเดียว ตอนเนี้ย ถ้าเขา ยืนหลังเต็มปุ๊บ คุณอาจจะต้องเปลี่ยนวิธีเล่นจากยืนเป็นเดโทนิกดริลอาจจะต้องเปลี่ยนไปยืน Get Composer แทน เพราะยังไงแถวหน้าเราก็พังได้อยู่ดี จนเขาไม่ไหวอะไม่ไหวเขาต้องแถวหน้าเขาหมดเขาไม่มีตัวตีแล้วจนเขาต้องเอาแถวหลังขึ้นมาช่วยตีอะ เมื่อนั้นแหละคุณค่อยเปลี่ยนเป็น ride เป็นเดโทนิกดิว เพราะว่ามันพังบอร์ดเร็วมากมันมีทั้งไอตัวนี้กับไอ เลนเล็กนิกที่มันช่วยตีแถมมีนี่มันช่วยพังอีกแถมยังสามารถเอา rear เนี่ยพวกนี้หวดแวนหวด rear ได้อีก rear เขาโดนไม่เหลือแน่นอนบอกไปเลยนะฮะถึงแม้ว่าตอนนี้มันจะยังไม่ได้เป็น Accel Anti Accel Killer อย่างแท้จริงใน เท่าไหร่ก็ตามนะแต่ก็ถือว่ายังถือว่าเป็น deck ที่ Anti Accel โหดอยู่นะครับเพราะว่ายิงรัวๆเลยนะฮะเป็น Accel ที่ยิงรัวๆ โอเคก็ standard ในคลิปมันก็จะประมาณนี้นะครับ คิดเห็นยังไงคอมเมนต์ข้างล่างได้นะฮะ deck เนี้ย คุณพ่อจัดเสร็จแล้วจะไปลองเป็นพรีเมียมแหละก็ไว้รอชมพรีเมียมนารุคามินะเพราะว่า คุณพ่อจริงๆทำมาสักพักแล้วแต่ว่ารอของใหม่แล้วค่อยจัดอีกทีหนึ่งนะเพราะว่าคุณพ่อรอไอ้เดโทนิกเอ้ยไม่เดโทนิกไอ้สติงเกอร์ด้วย อะไรพวกนี้นะฮะโอเคขอบคุณมากนะครับสำหรับการรับชม ติดตามคอมเมนต์ข้างล่างคุยกันได้นะคุณพ่อเห็นก็จะไปตอบนะครับ ขอบคุณมากนะฮะสวัสดีครับ